สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กันที่ปอประทีปนะคะ ร้าน ก๋วยเตี๋ยวเรือที่ คนแน่นมากต้องลองไปชิมค่ะ ถึงจะรู้ว่าอร่อยจริงหรือไม่อร่อยจริง เดี๋ยวตามไปเลยนะคะ ตั้งอยู่ที่ไหนหรออ๋ออยู่ที่ทาง เยื้องกับโรบินสันนะคะ ฝั่งเดียวกันกับ ไทยวัสดุค่ะ จังหวัดลพบุรีนี่เองค่ะ นี่นะคะบรรยากาศของร้านนะคะ คนแน่นจริงๆค่ะ รถแน่นมาก รถมหาศาลกว่าจะมีที่นั่งนะคะ ก็รอคิวค่อนข้างยาวเหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะ คนแน่นตลอดเวลา นี่ค่ะ แล้วก็ผักนี่ก็หยิบเองแต่พองามนะคะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวอะ ถ้าใครกินเผ็ดไม่ได้นะคะ ต้องบอกนะคะ เพราะว่า พริกเขาเผ็ดจริงค่ะ ถ้าใครผ่านมาก็อย่าลืมแวะร้านปอประทีปนะคะ รับรองจะติดใจค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้อร่อยมากค่ะ